ไม่อยู่นี่เหรอ อยู่ไหมอยู่นี่ไหม
อื
โอ้ยมามาเลยหน่อยเดี๋ยวมาใหม่นะอ่ะหอมเจียวจี
ม อืม
มาเดี๋ยวมาใหม่นะ
สวัสดีค่ะด้วย
อยู่กับลุงไหมอยู่กับลุงเบียร์ไหมไม่ อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงก่อน
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วอืม
นู่นหันสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอ้
หันไป
สวัสดีครับโอ้
ยสองมือสองมือ
ย
บ๊ายบาย
บาย
เดินทางปลอดภัยนะ
บาย จ้า
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
อ่ะไปส่งไปส่ง
บายไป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  ลืมอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาเอา
อย่าลืมอย่าลืมนี่นะคะ
อ๋อจะลืมคนเนี้ย แม่คนไหนเนี่ย
แม่เขาไม่ได้มา
อ๋อแม่ไม่ได้มา
อันนี้พี่หมดเลย
โอ้ยพี่มาเลย
อืม
โอ้
มีแต่แก๊งสาวๆนั่นเลย
มีแต่สาวๆเลยแก๊งนี้มีแต่สาวเลยทีเนี้ย
อันนี้อันนี้ออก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 ที่ไหนครับ
เดี๋ยวยายเขาว่าจะไปแล้วนะวัด
ภูมิลมเหรอ
อ๋อหัวสูงใช่ไหม เขาหัวสูง
ขึ้นไปทางนู้นหรือเปล่า
หัวสูงไปนี้ ไปบ๊ายบาย บายพอยังหนมอ่ะพอไหมเอาอีกไหม
เวลาไปเขาก็จะถามเนี่ยของคนพี่หรือของคนน้อง
ฮะ อ๋อเอาหนมอีกไหมเอาหนมอีกไหม
ตั้ง จี พี เอส ก็ได้
เอ
โยโย่
อโนโนไปไปไปขึ้นรถไปแล้ว โอ้ ชอบใจ
โอเคไหมขอบคุณครับ
แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขับเดินทางปลอดภัยครับ
จ้า
ไปขึ้นรถมาแล้ว
เดี๋ยวจะดูวิธีผสมแป้งทอดไก่เนี่ย
ได้แม่ได้อันนี้เบียร์
อยากไปทอดกิน
ไม่ค่อยได้บอกใครเลย นะครับเดี๋ยวเบียร์บอกก็ได้
จ้ะ
ไม่ยากไก่ไม่ยาก แป้งผสมน้ำเย็น
นี่นะ ไม่ได้ใส่
แป้งไม่ได้ใส่อะไรผสมน้ำเย็น
น้ำต้องแช่ในตู้เย็นแบบเย็น
ใช่ของเบียร์ของเบียร์นี่จะปั่นแป้งทิ้งไว้พวกแล้วก็ไปใส่ถัง ถังถังตู้แช่ไว้เลยครับแล้วก็
ต้องใช้เครื่องปั่นหรือปั่นมือ
ปั่นปั่นนะครับเพราะว่าเบียร์เบียร์เบียร์ใช้ปริมาณเยอะ
ทำไมอ่ะ
เป็นสว่านด้วย จริงเลยแล้วก็เป็นหัวปั่น
คิดว่า
สั่งมา
คิดว่าคิดว่าใช้เครื่องปั่นแบบ
ไม่ไม่ วันนั้นมันมันอยากแพงด้วย ก็เลยก็เลยใช้สว่านแทน แล้วก็แป้งมันก็จะเหนียวๆเราเวลาเอามือจิ้มปุ๊บมันจะติดในมือเราเลยแล้วก็เอาไก่เอาไก่คลุกแป้งเอาไปทอด
แต่หมักไว้ก่อนค่ะ
ใช่หมักไก่หมักต่างหากแล้วก็แป้งต่างหาก
อยากจะทอด ต้องไฟกลางๆหรือว่าไฟ
ไฟ กลาง
ถามที่ ถามว่า ถามว่าอยู่ไหน เขากำลังจะอะไรลงอ่างอาบน้ำ
น้ำแม่ตอนแรก
ตอนน้ำท่วม
ตอนตอนนั้นน่ะน้ำไหล คลองน้ำนะแม่ไหลมาจากภูเขาก็ไหล
มาเคยลงมานี่เลย
ใช่ตอนแรกก็ขวางเดียว แนวน้ำ
ทีแรกว่าเออลงมาตรงสงสัยจะอยู่โค้งนู้นที่ไหนได้อยู่ตรงนี้ เห็นไอ้ต้นโพเทืองสงสัยอันนี้แหละ อ่า
มากครับ
เดินสายเที่ยว
ใช่พักผ่อนพักผ่อน
นะลูกค้าเจ้าแรกนะเราต้อง ส่ง แล้วก็ให้เขาประทับใจในในการที่มา
แม่
เราก็ยังยังเก็บกงเก็บของยังไม่เสร็จนะครับอาจจะยังดูรกๆรุงรังนะฮะอันนี้ก็จะเอาเข้าอยู่เพราะว่า ตอนนี้ของในครัวเขายังเต็มอยู่เลยทุกคน
เยอะ
นะครับเรายังเก็บเก็บไม่เสร็จนะครับทุกคน
สามวันยังไม่เสร็จหรอก
นะฮะยังเก็บไม่เสร็จเลยนะฮะ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวตอนแรกว่าจะ
จะไม่ขาย
จะจะรับแค่ออเดอร์ที่เหลือนะครับ นะฮะ
ไหนๆเพิ่นมาแล้วก็ต้องเนาะ
ไหนๆเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาไกลพ่อแม่มาแต่บุรีรัมย์มุ่นนะ
ที่ได้บ่
ใช่เพิ่นมาไกลใน เอฟ ซี ด้วยนะครับก็เลย ก็เลยขายนะครับผมนะฮะ ก็เมื่อสักครู่นี้ พี่นิสาก็โอนเงินมาให้ค่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งพันบาท เลี้ยงกับตำรวจด้วยเพิ่ม
ที่ถ้วยอ่ะ
จะตกใจ
สี่สิบถ้วยเบ็ดเสร็จ
ใช่ หนึ่งพันบาทนะครับขอบคุณพี่นิสานะครับ
อ่ะพร้อมแล้วเด้อดิ ออเดอร์เยอะอยู่
อ่ะตามทำทำออเดอร์เลยต่อป่ะพี่
ต่อเลย
โอเค
ไอ้ถุงน้อยมันมีไหมที่บ้านเรา
ใส่ถุงใหญ่ไปเลย
น้ำส้ม
ใส่ถุงใหญ่ไป
ตรงนี้น้ำส้มถุงเล็กใช่ไหม แล้วมีเหลือไหม
ถุงพ่อมา
ไม่มีเหลือเล็กหมดเกลี้ยงเลย
ไม่ได้บ้านเลย นี่แหละ เหลือก็แบ่งแยก
น้ำมันใหม่
เบียร์เศษอาหารเทนี่เลย
หืม
เทใส่กระมังด้วยถ้าเหลือ
โอเคก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอ้ยโถกิน
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะ
อืม
โอ้ ก๋วยเตี๋ยว
โถกินเตี๋ยวมากเมื่อก่อนโถก็กินเตี๋ยว
ลูกดิกเบียร์กินข้าวปุ้นเหมือนด้วยน้ำปลาแดก หมาอยากกินส้มตำนะ ไม่ลูกดิกหมาเบียร์กินไม่กินส้มตำ
มีส้มตำ
อืม
หมาหนักเลย
ยิบเสร็จนะมันนะก่อนมันหย่ำกินมาคักๆเลย
บอก
คิดหอดอยู่ หิวหิวก๋วยเตี๋ยวว่าหิวหิว เตี๋ยวแซ่บแซ่บแม่มาบ่เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวมาบ้างไม่กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
มาบ่เสาร์อาทิตย์เนี่ยแซ่บเด้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มาเอาขนมเลยแล้ว
ขนมกับมีเด้เนี่ย มาบ่มาบ่เมื่อวันอย่าง วันนี้วันพุธบ่วันพฤหัส เริ่มเมื่อเด้เนี่ย ทุกคนวันนี้วันอะไรครับเนี่ยลืมวันนั้นเนี่ย
นี่ขอบอกว่าอันเนี้ย
อะไร
อร่อยมากเดี๋ยวนี่ปิดไว้ก่อนใส่ตู้เย็น
เมื่อกี้ลูกค้ามาเด้อมาจากบุรีรัมย์พุ่นนะ
ได้ไปแล้วสองร้อยเด้
อยากกินเด้ฮะติ๋วมาบอ
แบบเด้อก๋วยเตี๋ยว
มามามาจิไปรับนี่อาชิมาเนี่ยโอ้วันนี้มันศุกร์บ่
เดี๋ยวเขาไปรับเลย
วันหยุดเด้อวันศุกร์ห่วยเอ้าวันหยุดบ่เนี่ย เอาเดือนในวันพฤหัสเองมันนี่วันศุกร์ตัวนี่
ลากแล้ว
เริ่มเมื่อเลยนี่
ลืมลืมว่ะ
เอาวันศุกร์วันศุกร์วันโอ้วันหยุดพร้อมเอาใส่กับไปหาเป็นวันแล้ว
ขับรถมา
มามามา ให้ไปรับบอลชิมาเอง
ขับรถมาด้วย
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บเนี่ย พิเศษนะฮะสามถ้วยครับมาเด้อไอ้
เจกมาเด้อ
เก่งนะ
มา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  อันนี้ไม่ใช่พิเศษโลโซนะพิเศษลงทุ่งเด้อ
เก็บลงทุ่งว่ะ
<laughs> วันนี้โรงเรียนหยุดบอกโอ้ยนะฮะโมโหนะฮะลูกค้ามาเป็นไงพี่รู้สึกดีใจไหม
ดีใจมาก
โอ้โหได้ไปกี่ถ้วยเมื่อกี้ ห้า
ห้าถ้วย
ห้าถ้วย
อืม หม้อแกงเพชรบุรี
เหรอ
สุดยอด
โอเคโอเคโอ้ย เอาเอาเอา กินน้ำแน่ค่ะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี